แต่ถ้าท่านไหนอยู่นะคะเจ็ดศูนย์หนึ่งยินดีต้อนรับนี่ <laughs> ค่ะในส่วนของกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่สามแต่ว่าจับได้ที่สุดท้ายเลย ก็ ในส่วนของรายละเอียดน่าจะคล้ายๆกับของของกลุ่มอื่นนะคะ แต่ว่าเรื่องที่เราจับขึ้นมานี่ก็จะเป็นพนักงานจับจีบผ้าประจำโรงแรมนะคะ ข้อย่อยนี้ก็จะเป็นการจับจีบผ้านะคะ ซึ่งเราก็จะประกอบไปด้วยคำนำ สารบัญนะคะ รายละเอียดประกอบการฝึกนะคะ ชื่อหลักสูตร ระยะเวลาการฝึกวัตถุประสงค์ พื้นฐานความสามารถ หลักเกณฑ์การประเมิน หัวข้อวิชาสำคัญ คู่มือการฝึกและเอกสารอ้างอิง วิธีการฝึกอบรม แล้วก็ วิธีการประเมิน แล้วก็จะมีใบเตรียมการสอนที่ จะโชว์ให้ดูเนาะ ใบเตรียมการสอนของเราจะมีทั้งหมดสามบทนะคะ ก็จะ บทแรกนี้จะพูดถึงเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์นะคะ จะใช้ระยะเวลาทั้งหมดก็หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ในบทอันนี้มันที่หนึ่งบทที่หนึ่งก็จะมีใบข้อมูลนะคะ ก็คือการเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นในการจัดจีบผ้านะคะ จ้ะก็จะมีรายละเอียด ต่อไปเลย ส่วนใบเตรียมการสอนบทที่สองนะคะ จะพูดถึงเรื่องเทคนิคการจับจีบผ้านะคะ ระยะเวลาการ ฝึกอบรมก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ โดยอันนี้โดยประมาณที่เรากำหนดขึ้นมา วัตถุประสงค์ก็จะมีวิธีการสอนมีรายละเอียดนะคะของการฝึกอบรม เรื่องอะไร แล้วก็ใบข้อมูลนะคะใบข้อมูลในส่วนของตัวเอกสารแนบในในส่วนของบทที่สอง แล้วก็ใบเตรียมการสอนบทที่สามนี่จะเป็นขั้นตอนการจับจีบผ้าลายกระทบนะคะระยะการฝึกอบรมของเรานี่จะสามชั่วโมงนะคะ ตัวนี้จะใช้เวลานิดนึงเพราะเป็นการขึ้นรูปขึ้นลายแล้วนะคะ แล้วก็จะมีใบข้อมูลนะคะ แล้วก็ในส่วนของเอกสารที่เราจะใช้เป็นคู่มือก็คือขั้นตอนการปฏิบัติงานนะคะ จะมีทั้งหมดสามขั้นตอนนะคะ มีสองขั้นตอนนะคะ มีมีขั้นตอนการคลุมผ้า